สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ศูนย์วิทยุสื่อสารอรบเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของประชาชนผู้มีจิตอาสาในการเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ครับวันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานของศูนย์นี้กันครับ ศูนย์วิทยุสื่อสารอรบเมืองจังหวัดปัตตานีหรือโครงการตาสับปะรดเกิดขึ้นจากความร่วมมือของอาสาสมัครที่มาจากประชาชนเจ้าหน้าที่ราชการตำรวจทหารชรบอส มารวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยทหารในการดูแลความสงบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี โดยมีการตั้งด่านตรวจจุดสกัดรปภบุคคลซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีสองสาม ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ได้มีการจัดวางกำลังแบ่งเป็นโซนสิบโซนครอบคลุมถนนทุกสายและพื้นที่รอยต่ออำเภอรอบนอกครับ
ชปค้างคาวชปค้างคาวแม่หลวงวสองเปลี่ยน
วสองเปลี่ยน
เพื่อนสมาชิกร่วมปฏิบัติภารกิจหนาแน่นไหมคะกี่ท่านคะ
คืนนี้ standby เก้าสถานีครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นคือเป็นการช่วยเหลือทั้งภาครัฐและภาคประชาชนทั่วๆไปเราสามารถรับแจ้งข่าวสาร มีข่าวแจ้งแจ้งเตือนแจ้งแจ้งเตือนให้สมาชิกสมาชิกทุกๆคนรับทราบแม้แต่อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุไฟไหม้ ไฟไฟไฟไหม้นี้เกิดน้ำไม่ไหลนี้อุบัติเหตุรถชนเนี่ยเราสามารถแจ้งเตือนและบอก แล้วก็แจ้งข่าวให้ทางเจ้าหน้าที่รับทราบว่ารถชนเนี่ยแล้วก็แจ้งให้ตำรวจเข้าไปเข้าพื้นที่ดูแล เกิดเหตุกลางคืนนอนมีอะไรเสียงผิดปกติ
ขอบคุณมากนะคะขอปฏิบัติภารกิจไปด้วยความราบรื่น
แล้วก็แจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นเพื่อการช่วยกันแจ้งแจ้งเตือนตรงนั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็ปกติ
เพราะเราจะมีพนักงานทำงานอยู่หมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำงานอ๋อตรงนี้เราทำงานอย่าง เต็มที่และเข้มแข็งจริงๆครับเพราะว่าเราทำงานตลอดพนักงานเราอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สมาชิกเราอยู่ตามจุดต่างๆทั้งหมด ถ้าสมมติว่าเรามีสมาชิกแต่ละบ้าน เรามีเครื่องวิทยุเครื่องแดงอยู่ สามารถรับฟังข่าวสาร อย่างคล้ายๆว่าเรา สามารถแจ้งเตือนสมาชิกได้อย่างที่พูดง่ายๆว่าท่านรู้อะไรท่านบอกท่านอยากรู้อะไรท่านถามเราก็สามารถแจ้งข่าวสารทุกคนรับทราบ เรารวดเร็วแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่า ตรงนั้นทหารตรงนั้นอยู่ตรงไหนมีเหตุที่ต้องสงสัยอะไรในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันแต่คนที่จะมาดูแลตรงนี้มีอาสาเข้ามาเยอะ เยอะเพราะว่าเรา